ไม่ทราบว่าไปเอามาจากไหนคะที่บอกว่าฝรั่งรวยต้องอยู่เมืองนอกเท่านั้นนะคะ นี่จะเล่าให้ฟังค่ะ การที่ฝรั่งคนหนึ่งจะมาอยู่เมืองไทยได้นานๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วนะคะ ไปอ่านกฎดูนะคะ การที่ฝรั่งจะอยู่เมืองไทยได้คนหนึ่งต้องมีคุณสมบัติดังนี้หนึ่งคือ มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ สองต้องมีเงินในบัญชีนอนไว้เลยในบัญชีในธนาคารที่เมืองไทย แปดแสน บาทนะคะ หรือไม่ก็ต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือบำนาญนะคะ ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า หกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะยังต้องรายงานตัวทุกสามเดือนนะแต่เขาบอกว่ารายการรายงานตัวเนี่ยคือสามารถทำทางไปรษณีย์ได้นะคะถ้าไม่ไม่สะดวกมาด้วยตนเองอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากสำหรับที่เมืองไทยถ้าจะเดินทางเข้ากรุงเทพ หรือไปไหนทำธุระอะไรเงี้ยเพราะว่าการเดินทางบ้านเราถือว่าถูกนะคะถ้าเทียบกับเมืองนอกนะคะแล้วก็อะไรอีก การการได้มาอยู่นานๆเนี่ยเขาเรียกว่าวีซ่า อะไรนะเขาจะมี special อันเนี้ย วีซ่าเลยนะ อ่า non immigrant O non O วีซ่า non O นะคะที่ฝรั่งจะอยู่ได้นานๆแบบเนี้ยนะคะ วีซ่า non O นี่สำหรับบัญชี แปดแสน นี่แค่ non O แค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากอยู่ต่อก็ต้องแสดงหลักฐานอีกนะคะ ต้องต้องทำเหมือนอันแรกเลย แสดงหลักฐานในการที่จะขออยู่อีก ถ้าเกิดต้องการอยู่นานกว่านั้นก็ต้องมีเงินมากกว่าค่ะ ที่จะอยู่ในบัญชีในที่จะโชว์เขาอะค่ะนะ ถ้าจะอยู่ห้าปีสิบปีขึ้นไปก็จะมีระดับให้เลือกอีกนะแล้วว่าจะมีเงินระดับไหนต้องต้องเงินละเท่าไหร่นะคะเออคิดให้ดีว่าคิด เอ่อมันไม่เสมอไปนะว่าฝรั่งอยู่เมืองนอกมันจะต้องรวยอะไรอย่างเงี้ย บางทีฝรั่งอยู่เมืองไทยก็อาจจะรวยก็ได้ ก็รวยเพราะว่าตอนนี้ถ้าอยู่นาน คือเมืองไทยแบบว่า ถ้าอยู่นานต้องมีเงินอะเออนะ